สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพชรเจ็ดสีสิพาพี่น้องมาเบิ่งการปอกงิ้ว ปอกนุ่นยัดหมอนหั่นล่ะนี่ เนื้องิ้วเป็นจั่งซี้นี่ กองอยู่นี่ นี่ในมัน ปอกเลยเอานุ่นเอาในออกนำนี่พร้อมสิยัดหมอนได้เลยนี่ ในมันเป็นจั่งซี้ในกะละมัง แกะใส่นี่แกะใส่ตะกร้าซักเสื้อผ้านี่ ก็เอาฮอนฮอนเคาะมันก็ไหลลง กะมัง พอในมันออกเอาในมันใส่มันก็เจ็บหัว เรื่องนี้ยายปอกแล้วนี่ เอาในออกนำ นี่ขู่นี่ ขั้นตอนต่อไปสิพาเบิ่งการปอกเด้อบัดเด้อ ท่าที่สองนี่สิเป็นการปอกบักงิ้วเด้อยายเพชรเจ็ดสีสิพาปอกบักงิ้ว ปอกนุ่นเฮานี่นะต้องเอา ต้องเอาใส่มันออกเด้นี่ ใส่กับกาบมันนี่มันแข็ง เอาในมันออกนี่แล้วก็ตาเสื้อผ้านี่ แล้วก็ตะกร้าเสื้อผ้าหั่นนี่แล้วก็
ทุบอีกว่า
อันตัวนี้เป็นอันกะละมังรองในมันนี่ อ่ะ มันก็แน่นในมัน แต่ก่อนเขาซื้อเขามาอิ่วเขาซื้อเอาในเขาเอาอิ่วในมันแยกเขามาอิ่ว ก็เลยตีเองเพิ่งเอาในออกของนี่ปอกแล้วเอาในออกของยัดของยัดเลยนี่ ยัดหมอนเขานอนละ ในมันออกสิบ่ได้นี่ แกงออก เอาปิ้วนี้ไปเลยเนาะ เด้อ สมัยคุมื้อนี้เขาเด็กน้อยเขาบ่ ให้เขาซื้อเอา ยายให้ยัดยายเสียดายมันบักนุ่น ตีมื้อนี้ ยัดมื้อนี้ ปอกมื้อนี้แหม ตีนุ่นมื้อนี้ ยัดมื้อนี้เลย เอาในมันออกขนาดว่าเอาออกเกลี้ยงนี่ แล้วก็ยังได้แกะออกอยู่ในก็ได้ ติดมานำอยู่ บ่เบิดปานใดเด้ ถ้าเอาเบิดก็ ถ้าหนูเข้าตู้ได้ก็กัดหมอนมันเบิดกัดกินได้บักงิ้ว กัดกินได้บักนุ่นพี่น้องเอ้ย ใส่ไม้นี่ก็ยัดเข้าไป แล้วก็สอบนี่เลย ปอกมันนี่แล้วนี่บางทีมันมีในอยู่นี่ นี่ เดี๋ยวออกอยู่บางส่วน มันสิแม่นได้อัน ออกเบิดปานใดได้ตีก็ได้ ถ้าออกเบิดก็หมุนก็เจ็บหัว ต้องออกให้มันเบิดพี่น้อง นี่ยัดเข้าไปทีละลูกทีละลูกจั่งซี้ล่ะนี่ ตึงเลยนี่ นี่ยัดได้หน่วยหนึ่งแล้วนี่นี่หน่วยหนึ่ง ตัวที่สองทีนี่ ตึงขึ้นมาแน่เห็นบ่ หลายเติบแล้วนะ ตึงขึ้นมาแน่แล้ว โอ้ย ที่แขนเสือ มันตกเข้ามาแน่พี่น้อง มันตกเข้ามาแล้วนะ อืมที่สองนี่ อืม นุ่นเข้าไปนั่ง อืม นิ่มๆมันนี่ นี่ก็บ่ค่อยของยายเอ้ยก็ได้ นี่หน่วยที่สองเลยนี่ ก็สอบคลิปนี้ก็ติดตามยายเด้อ ขั้นตอนต่อไปให้คลิปใหม่ ส่ำนี้ก่อน บ๊ายบาย